เออคนสวยคนสวยเป็นไรคนสวยเป็นไร เออคนสวยเป็นไรจ๊ะ เป็นไงเป็นยังไงเลยฝนตกแล้วเนี่ย อืม คนสวยฝนตกแล้ว คนสวยฝนตกแล้ว อืมฝนตกแล้ว ทำอะไรอะเก็บขวดไปทำอะไร เก็บขวดไปทำไมเก็บขวดอะ
จะไปไหน
เออคุยกับใครอะ
จะไปขาย
ไหน ไหนวะมีไข่ไหมเนี่ยมีไข่ที่ไหนแล้วเนี่ย เออ เอออะไรแล้วจะเก็บขวดไปขายเหรอ
แล้วหนูจะแยก
เหรอ อะเก็บขวดไปขายเหรอ
จะไปไหนเนี่ย
เออไปเอาไปไหนขวดเอาไปไหนเอาไปไหนขวดอะ
จะไปไหน
ฮะเอาไปไหนคุยกับใครอะ ไหนว่าไม่เห็นมีใครเลยอะมีแต่ต้นไม้ อย่าทำให้วางเวงดิ เอะอย่าวางเวงดิ ทำอะไร อืม มันเป็นยังไงไหนบอกอาการหน่อยสิ มันเป็นไง
如何如绿色，两种不好
เออไอ้น้อยแปลดิ
该
นั่นแหละไม่ได้เก็บ
白。
เออ เหรอไปเก็บขวดไปขายฝนตกแล้วไปเดี๋ยวไปที่พักนะไปโรงอาหารไปนั่งโรงอาหารไป กินยายัง
了送汉书叫了龙汉，
เออเออ
了矿汉了听汉
เออ
都有，
เออ
我那去快做你娘，我那去虎子，
เออเออ เออ
我去去做你娘不，
อันนี้ FC แปลเองนะคะไปย่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาพูดอะไร
进来能做啊，
จะเก็บขวด
不进来能做干不，
ขายไปหาลูก
进来能做我，
เหรอ
嘛进不多进不啥，
อ๋อจะเก็บขวดไปขายแล้วจะไปหาลูกเดี๋ยวลูกมาลูกอุตส่าห์เอาของเล่นไปให้แล้วไง
来路来好路。
เออ ใช่ใช่เนี่ยลูก
经啊，
ลูกอุตส่าห์เอาของเล่นมาให้เล่นแล้วนี่คิดถึงลูกไงใช่ไหม
送啊，
ตัวเองคุยกับใครอ่ะ
就送啊，带来来啊，
เออเออเออ
了了送去了娘啊，
เออ
中国是带了啊，不
เราก็ฟังไม่รู้เหมือนกันนะภาษาเราฟังแบบเหมือน
叫送啊，告诉叫送送不
เดี๋ยวแยก
คล้ายๆเหมือนเขาพูดแบบภาษาต่างด้าวอ่ะนะแต่เราก็เลยฟังไม่รู้อ่ะ
叫的，不有嘞，不就带了的不叫嘞，
นะ อ๋อ
中国带了啊，
เออเออเออเก็บขวด
叫是。
อืม
就叫破了听他灭了
อืม
เนี่ย
听过了，
แม่
เออเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยว
เออ
还就叫
ลูกมา
เนี่ย
破了破灭破个呢。
เดี๋ยวลูกมาหาเสาร์อาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวลูกมานะ
ไปไว้นู่นนะ ไปไว้นู่นนะ
เออมานั่งเล่นบนนั้นไหมล่ะ
那叫来了，老板
เย็นๆเอาไหม
ไปไว้นู่นนะ
就还好嘛，
ใครวะ
โอ้จะไปขายให้
เออ
嗯，跑呢。
ลูกเฮามา
อ๋อ
เอาไปขายให้ลูก
จะ เอาขวดไปขายแล้ว
ให้ลูกเฮามา
อ๋อให้ลูกเอาตังเข้ามาหรือไง
เขาว่าเอาขวดไปขายล่ะเขาจะไปเอาลูกเฮามาเอาคือว่าเอาจะเอาลูกอ่ะจะขายขวดไปหาลูก
เออ เออ อ๋อไปเอาลูกเขามา อ๋อไปหาลูกเออ
หรือยังไง <laughs>
เออเออก็แนวเนี้ยนะแต่เราพอแปลได้แล้วแนวเนี้ยนะแต่จะตรงไม่ตรงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แปลได้แค่เนี้ยนะ
ตีเลยลูกๆ
ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวลูกมาเที่ยวงานเนี่ยย่า
จะเอาไปไหนเนี่ย
ทำคลิปไปให้ลูกก็ดูคลิปอยู่เห็นป่ะ
เจ้า
เออ
จะเอานี่ไปใส่
อืม
ฮะ
เอาไปนะ
ไป
อ๋อ
不会，呀呢，
อ๋อเอาไปขาย
ไปทิ้งขยะอีก
这边
หนัก
อืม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 
要到。
อ๋อเอาไปใส่น้ำอืมเออ เออเอออ๋ออ๋อเข้าใจ
โอ้
อ๋อเอาไปใส่น้ำไว้กิน
นู่นน้ำ นู่น
อืมเอาขวดไปกรอกน้ำเอาไว้กินไงเออน้อยเออความคิดเขาอ่ะ
แล้วทำไมต้องไปทางนู้นอ่ะ
อืม
ทางนู้นบ่มีน้ำ
รอแล้วรอแล้ว
โอ้โอ้
เออเออ
ตรงนู้นบ่มีน้ำนี่น้ำอยู่นี่
อืมตรงนู้นมีน้ำไปเอาน้ำที่โรงครัวโรงครัวมีน้ำ
อันนี้เลอะอันนี้เลอะ
อืมอืมต้องไปล้างก่อนขวดต้องไปล้างก่อนนะ
อันนี้ให้แม่ยาเนาะ
เออ
ให้เนาะ
เออ
โอ้ย
อืมอืมอืม
ใส่ยาบ่ จะไหนรู้เหมือนกัน
<laughs> ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมั่งถ้าลูกสาวเขาอยู่นะเรายังฟังรู้เรื่องนะลูกสาวเขาจะแปลให้เราฟังเพราะลูกสาวจะพูด ภาษาไทยชัดมากนะคะ แต่แม่ยังพูดไม่ได้ชัดนะ เนี่ย เขาอยู่แถวเนี้ยอ่ะจะนั่งเย็นๆอ่ะต้นไม้มันปิดอยู่คุมอยู่แล้วมันตกไม่แรง
แล้วเจ้าสิไปพูดเออเจ้าสิไปพูดกับสิไปใส่
เออจะไปไหน จะไปไหนเนี่ย เนี่ยมันจะไปไหนเนี่ยนี่นี่เนี่ย
เจ้าสิไปใส่
มันมีแต่
สิไปใส่อยู่น่ะ
ทุ่งนาต้นไม้เนี่ยเออจะไปไหนอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเออเนี่ย เออ เห็นไหมนะป้าย่าก็ทำคลิปให้ลูกไงลูกจะได้ดูได้คิดถึงแม่เห็นไหม ลูกอาศัยดู คลิปของแม่อีกทีนึงเนาะเนี่ย ป้าย่าก็ทำให้เนี่ย บอกเขาน่ารักก็น่ารักนะกินเหมือนเด็กน้อยต้องกินอิ่มนะถ้าไม่อิ่มก็จะ ไอ้นี่หน่อย
พูดไป
เอะอะโวยวายนิดนึงนะน้อยเนอะถ้ากินอิ่มเขาก็จะไม่โวยวายกินอิ่มนอนหลับ เดี๋ยวสายๆก็นอน ถึงเวลาเขาก็เข้าห้องน้ำเองใช่ไหมน้อย
เข้าเอง
เก่งขึ้นเยอะแล้วแต่ก่อนนี้เนาะลูกต้องจูงเดิน
อาบน้ำนี่อาบเป็น
พอมา ใหม่ๆเดินตลอดเนอะเดินตลอด
ชั่วโมง
คิดถึงลูกอ่ะคิดถึงลูกนี่ลูกก็ส่งของเล่นมาให้นะเมื่อวานนี้ส่งของเล่นมาให้แล้ว
อีหลา เดี๋ยวอีหลาก็มาอีหลาจะขี่รถมาดอก
อืม <laughs>
จะพูดอะไรอ่ะ
แต่เวลาปวดฉี่เขาเข้าห้องน้ำเองใช่ไหมหรือไงเข้าเองเขารู้ใช่ไหมเหรอเออ
มีแต่วันนั้นอะที่มานอนนี่เขาสะกิด
เก่ง
ชวนไป
เหรออ๋อ
ลูกเขาบอกว่า
คิดถึงลูกคิดถึงลูก
แม่ ลูกเขาบอกว่ากลางคืนแม่เขากลัวความแสงความมืด
กลัวมืดใช่ไหม
เขาจะไม่ค่อยเดินตอนนี้
แต่กลางคืนเดินไหมไม่เดินใช่ไหม ไม่เดินใช่ไหมกลัวใช่ไหมเออดีแล้วกลางคืนไม่ต้องเดิน
เอ้ยแม่เราขึ้นเลยโอ้ย
เออเออ
แม่เราขึ้นแล้ว
เออ จะเก็บขวดไปขายเก็บขวดไปขายไปหาลูก
แม่ขึ้น เก็บขวดไปขายออกไปข้างนอกขวดเนี่ย
เออ
ไปเก็บ
เออเออเอออันนี้ เออไปยายไม่แปลให้นะ FC แปลเอาเองนะ
เดี๋ยวให้ลูก เดี๋ยวลูกเขาให้ลูกเขาแปลให้ฟัง
เออ เออ เออเออ
เดี๋ยวลูกเขาดูเขา
เออลูกเขาดูเขารู้ว่าแม่พูดอะไรฮะแต่ถ้าคน ฟัง พูดภาษานี้ได้อ่ะเขาจะรู้เองว่าเขาพูดอะไรนะแต่เราอ่ะฟังแล้วเราฟังเราแปลไม่ได้ไงว่าเขาพูดถึงอะไรนะคะ
แต่นี่พอรู้เป็นบางคำ
เออแต่พอรู้ว่าบางได้บางคำ
บางทีเก็บ
มันลาวไทยใหญ่ในทางลาวไทยใหญ่หรือเปล่า
อันนั้นให้มาพูดนะเขาบอกว่ามันคนละเผ่า
อืม แต่ จริงๆถ้า ลาวไทยใหญ่มันไม่น่าสำเนียงนี้นะที่เคยได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยิน
ใช่ อ่ะพูดไปเดี๋ยวลูกดูเดี๋ยวลูกก็แปลเองนะ <laughs> เพราะว่าย่าก็แปลให้ FC ไม่ได้เหมือนกัน
กลางคืนเขาก็พูดอย่างนี้แหละ
ว่าเขาพูดอะไร
พูดเหมือนโกรธแค้น
อ่าอ่า เออเดี๋ยวลูกมาหาเดี๋ยวป้าย่าพูดนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกก็มาหาเนี่ยลูกอ่ะเนี่ยป้าย่าทำคลิปไว้ให้นี่ไงเดี๋ยวลูกได้ดูไง เห็นไหมได้ดูได้เห็นหน้าแม่เนอะแล้วมีอะไรจะคุยกับลูกไหมลูก เอาคุยไหม คุยกับลูกสิเร็วเดี๋ยวลูกดูคลิปนี้ลูกจะได้รู้ว่าแม่พูดถึงอะไรไง คุยได้คุยให้ลูกฟังดิ มีอะไรฝากลูกไหม
อีล่า
อ่ะ
พูดหาอีล่าดิอีล่าขี่รถมา
ฮะ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานเออ
สักพักนึงลืมละ
เอ ออารมณ์ดีข้างบนไม่มีกำแพงเลยนะ
เดี๋ยวสักพักนึงก็ล้มมือถือเดี๋ยวสักพักนึงก็รู้
เออเออ
เอาใจไม่ถูก
เออ
บางทีดึงมือหนูมาเองนะไหว้พระ
เหรอเหรอเออเออ
บางทีเขายังแซวเอาวัน
เดี๋ยวลูกเห็นลูกก็หายคิดถึงแล้วเห็นหน้าแม่แล้ว เนี่ยป้าย่าก็ทำคลิปให้นี่แหละนะ ลูกก็อาศัยดูตรงนี้ เนอะ
เป็นไรอีดา
จ้าจ้าแป๊บก่อนนะ ดูบนอีกแล้วไหนอยู่นี่ อยู่เองอยู่เนี่ยไหนป้าไปเอง จ้า จ้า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  เออเออ